น้ำตกผาลาดครับ โอ้ แต่น้ำแดงไปหน่อย น้ำเหลืองอ๋อย มันเป็นน้ำแดง เหลืองเลย อยู่ที่บ้านป่าตึง ใกล้ๆกับอนุสาวรีย์ผู้กล้า ผาลาด อยู่ที่ป่าตึง เชียงแสน โอ้โห แรงมากเลย ครับ ตอนนี้ภูแลไบค์มาแล้วครับ ใกล้ขึ้นสะพานละ สะพานโยดกนคร อยู่ที่ตำบลแม่ข้าวต้มนะครับ ไปแล้วครับ จุดมุ่งหมายเชียงแสนครับ นี่คือน้ำกกครับ น้ำกก ที่ตำบลแม่ข้าวต้ม ไหลผ่านตำบลแม่ข้าวต้มครับ ไหลไปเรื่อยๆ ไปลงน้ำโขง ที่อำเภอเชียงแสน อยู่กับเมืองว่าสบกก สบกกนะครับ นี่ แถวๆบ้านสบคำนะครับ